สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ภาพยนตร์มหัศจรรย์ ตอนที่สองค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดชนรงค์กับเกรียงศักดิ์และวิสรุตต่างก้มศีรษะคำนับพระเจ้ากฤษณราช เดชนรงค์ก็ทูลพระองค์ว่า
ไม่มีอะไรที่จะทำให้พระองค์ต้องมีพระวิตกกังวลหรอกพะยะค่ะ เกล้ากระหม่อมได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการแทนพระองค์เป็นอย่างดีที่สุด
ในหลวงทรงฝืนแย้มพระสวน
ข้าขอบใจท่านมากเดชนรงค์
นายแพทย์หลวงเดินเข้ามาถวายคำนับพระเจ้ากฤษณราชอีกครั้งหนึ่ง แล้วทรุดตัวลงนั่งบนพระแท่น เอื้อมมือจับข้อพระหัตถ์ตรวจชีพจร ใบหน้าของนายแพทย์เคร่งขรึม สายตาที่มองลอดแว่นสายตาสั้น จ้องดูพระพักตร์ในหลวงนั้น เต็มไปด้วยความวิตกกังวล เขาได้ไต่ถามอาการจากพระเจ้ากฤษณราชตามสมควร แล้วกราบทูลว่า
วันนี้พระอาการของพระองค์ดีขึ้นเล็กน้อยพะยะค่ะ
ในหลวงรับสั่งแผ่วเบา
ท่านอย่าปลอบใจข้าเลย ข้ารู้ตัวของข้าดี ชีวิตของข้าคงจะไปไม่รอดพ้นวันสองวันนี้
เกรียงศักดิ์ค่อยๆลุกขึ้น ก้มศีรษะ ถวายคำนับ
เกล้ากระหม่อมจะรีบไปประกอบพระโอสถมาถวายพระองค์พะยะค่ะ
แล้วเขาก็หันมาทางราชเลขานุการในพระองค์
ท่านวิสรุตโปรดตามข้าพเจ้าไปรับพระโอสถมาถวายในหลวงเดี๋ยวนี้
ผู้สำเร็จราชการพูดเสริมขึ้นทันที
ไม่ต้องวิสรุตท่านอยู่อภิบาลในหลวงที่นี่เถิดข้าจะไปกับเกรียงศักดิ์เองประเดี๋ยวข้าจะใช้ให้นายทหารรักษาพระองค์นำพระโอสถมาถวายในหลวง
วิสรุตยกมือจับแขนนายแพทย์หลวง
ท่านเกรียงศักดิ์ข้าคิดว่าถ้าจะให้ดีแล้วท่านควรนำพระโอสถมาถวายในหลวงด้วยตนเองดีกว่า
ผู้สำเร็จราชการตวาดวิสรุตเสียงลั่น
ไม่ใช่เรื่องของท่านที่จะต้องออกความเห็น มันเป็นเรื่องของแพทย์หลวงโดยเฉพาะ ท่านออกจะยุ่งมากไปแล้ว
พระนางจันทราแหวขึ้นทันที ท่านออกจะดุดันมากไปท่านเดชณรงค์ ถึงแม้ว่าท่านเป็นผู้สำเร็จราชการ ท่านก็ไม่ควรจะเบ่งกับวิสรุตอย่างนี้ เพราะยังไงวิสรุตก็เป็นราชเลขานุการในพระองค์ มันจะมากไปโว้ย ทุกคนต่างหัวเราะหึ่ๆขึ้นพร้อมๆกัน เดชณรงค์เดินนำหน้าพาเกรียงศักดิ์ออกไปจากห้องบรรทมของพระเจ้ากฤษณราช แล้วเขาก็ยกมือฉุดแขนเกรียงศักดิ์พาเดินไปในที่ลับตาคนริมพระตำหนัก
ท่านเกรียงศักดิ์ ข้าขอเพิ่มเงินรางวัลให้ท่าน จากห้าสิบช่างเป็นร้อยช่าง ถ้าหากว่าท่านรับทำงานสำคัญนี้ได้สำเร็จ นอกจากท่านจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งร้อยช่างแล้ว ข้าจะแต่งตั้งท่านให้เป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ มีอำนาจปกครองบรรดาขุนนางพลเรือนทั้งหลายโดยทั่วไป ซึ่งท่านอาจจะกอบโกยเงินโดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ของท่านอย่างสบายใจทีเดียว
เกรียงศักดิ์นายแพทย์หลวงผู้เต็มไปด้วยความจงรักภักดีต่อในหลวงของเขา ได้มองดูเดชณรงค์อย่างเกลียดชังยิ่ง แต่ก็ไม่กล้าจะโต้ตอบกับผู้สำเร็จราชการด้วยถ้อยคำอันรุนแรง เพราะเขารู้ดีว่า ถ้าเดชณรงค์ไม่พอใจเขา เดชณรงค์จะฆ่าเขาเมื่อไหร่ก็ได้
ข้าแต่ท่านเดชณรงค์ ข้าเป็นนายแพทย์ ข้าต้องซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพของข้า ยิ่งไปกว่านี้ ข้าต้องจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ของข้า ข้าไม่อาจที่จะรับทำงานตามความประสงค์ของท่านได้ แล้วแต่ท่านจะโปรดเถิดเดชณรงค์
ผู้สำเร็จราชการมีสีหน้าบึ้งตึงทันที เขายกมือชี้หน้าเกรียงศักดิ์นายแพทย์หนุ่ม และพูดคุกคาม
เกรียงศักดิ์ ข้าให้เวลาท่านในวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนตะวันตกดิน ถ้าท่านไม่ยอมปลงพระชนพระเจ้ากฤษณราชด้วยยาพิษของท่าน ข้าก็จะจัดการกับพระองค์เอง แต่หมายความว่า ท่านจะต้องประสบชะตากรรมอย่างที่ไม่มีใครช่วยอะไรท่านได้
เกรียงศักดิ์ก้มศีรษะเล็กน้อย
ข้ายอมตายด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ดีกว่าที่จะมีชีวิตอยู่อย่างคนทรยศ
เดชณรงค์ลืมตาโพลง ยกมือขวาตบหน้านายแพทย์หลวงทันที
นี่นะ คารมคมคายดีนัก
เกรียงศักดิ์สูดปากลั่น ยกมือลูบคลำแก้มของเขา
เล่นตบจริงๆอย่างเงี้ยไม่เอาละเว้ยเจ็บนี่วา
เดชณรงค์รีบยกมือไหว้นายแพทย์หลวงทันทีแล้วพูดเสียงหัวเราะ
ขอโทษเถอะครับคุณหมอผมยั้งมือไม่ทัน
เกรียงศักดิ์บ่นพึมพำแล้วเดินไปจากที่นั้น ผู้สำเร็จราชการติดตามไปด้วย นายแพทย์หลวงรู้ตัวดีว่า ขณะนี้ชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย ถ้าหากว่าเขาไม่ยอมปลงพระชนพระเจ้ากฤษณราช เขาคงจะถูกเดชณรงค์ฆ่าเขาอย่างแน่นอน คืนวันนั้นเอง นายแพทย์หลวงประจำพระองค์ กำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่เงียบๆภายในห้องของเขา ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งค่อยๆผลักประตูเดินเข้ามาในห้อง เจ้าหญิงมณฑาวดีนั่นเอง พระองค์แต่งฉลองพระองค์ชุดสีทอง ปล่อยพระเกศายาวและมีดอกไม้เสียบข้างพระกัน เกรียงศักดิ์รีบลุกขึ้นยืนก้มศีรษะถวายบังคมทันที
สวัสดีฝ่าบาท ฝ่าพระบาทมีประสงค์อะไรหรือ จึงได้เสด็จมาหากระหม่อมตามลำพังเช่นนี้
พระธิดาผู้เลอโฉมเสด็จเข้ามาหยุดยืนเบื้องหน้านายแพทย์หนุ่ม น้ำพระเนตรคลอหน่วย พระพักตร์นั้นหมองผิดปกติ
เกรียงศักดิ์ ฉันเข้าใจเอาเองว่า เดชณรงค์คงจะบังคับให้ท่านปลงพระชนเสด็จพ่อของฉัน ด้วยการผสมยาพิษลงไปในพระโอสถ วิสรุตก็เข้าใจเช่นนี้ เป็นความจริงใช่ไหมจ๊ะเกรียงศักดิ์
นายแพทย์หลวงยิ้มเศร้าๆ
พะยะค่ะ เป็นความจริง เดชณรงค์ได้ติดสินบนกระหม่อมเป็นเงินถึงหนึ่งร้อยชั่ง เพื่อให้ปลงพระชนในหลวง
โธ่เอ้ย เจ้าหญิงรับสั่งพลางกันแสง
ทำไมเขาถึงได้โหดร้ายทารุณเช่นนี้เนาะ เขาไม่ได้นึกถึงพระกรุณาธิคุณของเสด็จพ่อ ที่ชุบเลี้ยงเขามาเลย
เกรียงศักดิ์ว่า
อย่างไรก็ตาม กระหม่อมยังซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อในหลวงเสมอ เดชณรงค์ได้บังคับกระหม่อมว่า ถ้าค่ำวันนี้ กระหม่อมไม่ยอมปลงพระชนในหลวง เขาจะจัดการกับกระหม่อมอย่างรุนแรง นี่ก็ค่ำแล้ว กระหม่อมไม่กล้าออกจากห้องไปไหนเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตราย
เจ้าหญิงมณฑาวดีทรงสะอื้นเบาๆยกพระหัตถ์จับแขนเกรียงศักดิ์เขย่า และรับสั่งเสียงสั่นเครือ
ท่านเกรียงศักดิ์ ชีวิตของเสด็จพ่อ กำลังอยู่ในระหว่างความเป็นความตาย และยิ่งไปกว่านี้ สิครินนคร จะต้องได้รับความเดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมหญ้า จากความมักใหญ่ใฝ่สูงของเดชณรงค์ เกรียงศักดิ์ เพื่อเห็นแก่เสด็จพ่อ เพื่อเห็นแก่ฉันและชาวสิครินนครทั้งหลาย ขอให้ท่าน ใช้คนของท่านที่ไว้วางใจ ได้นำจดหมายของฉัน ไปให้สามทหารเสือของเสด็จพ่อ ที่หุบเขาผาชะโงกได้ไหมจ๊ะ
เกรียงศักดิ์ยิ้มเล็กน้อย
ได้กระหม่อม กระหม่อมมีคนใช้คนสนิทอยู่คนหนึ่ง พอที่จะวางใจได้
เจ้าหญิงมณฑาวดีแย้มพระสวนออกมาได้ ทรงล้วงพระหัตถ์ลงไปในพระอุระ หยิบจดหมายออกมาฉบับหนึ่งส่งให้นายแพทย์หลวง
นี่จ้ะ เกรียงศักดิ์ โปรดให้คนของท่าน นำจดหมายของฉันไปให้ฟ้าคำรน ฟ้าพยับ หรือฟ้าลั่น คนหนึ่งคนใดก็ได้ ฉันเชื่อว่า สามทหารเสือของเสด็จพ่อเท่านั้น ที่จะทำให้เดชณรงค์ต้องพินาศพ่ายแพ้ไป และหมายความว่า สิคิรินนครจะร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป
นางข้าหลวงร่างเล็กคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในห้อง และทูลเจ้าหญิงโดยเร็ว เจ้าหญิงเพคะ รีบเสด็จขึ้นไปห้องบรรทมของในหลวงเถิดเพคะ ท่านเดชณรงค์กำลังสงสัยว่าเจ้าหญิงเสด็จลงมาหาเกรียงศักดิ์ ท่านหญิงมณฑาวดีถอนพระทัยหนักๆพยักพระพักกับนางข้าหลวง แล้วรับสั่งกับนายแพทย์โดยเร็ว
ช่วยจัดการให้เรียบร้อยนะจ๊ะฉันลาก่อนเกรียงศักดิ์
รับสั่งจบก็รีบพานางข้าหลวงรูปสวยออกไปจากห้องนายแพทย์ประจำพระองค์ เกรียงศักดิ์ทรุดตัวนั่งที่โต๊ะและรับประทานอาหารค่ำต่อไป สักครู่หนึ่ง ชายหนุ่มร่างเล็กคนหนึ่งก็เดินออกมาจากห้องทางขวามือ นายแพทย์ยิ้มให้คนของเขา
มานี่ไอ้แห้ว
ทาสผู้ซื่อสัตย์ของเกรียงศักดิ์ รีบเข้ามาทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าและพูดอย่างฉาดฉาน พ่อข้า ต้องการสิ่งใดหรือ อันชีวิตของข้านั้น พร้อมแล้วที่จะพลีเพื่อพ่อข้า แพทย์หลวงหัวเราะฮือฮือ
เฮ้อ เดี๋ยวก็ถีบเขาให้หรอกมึง เอาภาษาอะไรมาพูดวะ
อ้าว รับประทานภาษาไทยโบราณยังไงล่ะขอรับ แม่นางเอ่ย งามใดเล่าจึงจะเทียบเปรียบเจ้าได้ ในตาของแม่นางนั้น งามราวกับดวงดาว ปากของแม่นาง ว้า อย่าพูดเลยขอรับ เกรียงศักดิ์อดหัวเราะไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดเล่นโว้ยไอ้แห้ว ข้ามีงานสำคัญที่จะใช้ให้เอ็งทำธุระให้ข้า
เจ้าทาสหนุ่มเปลี่ยนสีหน้าเป็นเคร่งขรึมเอางานเอาการ รับประทานบัญชามาเถอะขอรับท่าน เกรียงศักดิ์ยิ้มให้คนของเขาและส่งพระอักษรของเจ้าหญิงมณฑาวดีให้เจ้าทาสหนุ่ม
ไอ้แห้ว จงนำหนังสือนี้เดินทางไปหาสามขุนศึกที่หุบเขาผาชะโงกเดี๋ยวนี้ และไปเร็วที่สุดที่เจ้าจะไปได้ มอบหนังสือสำคัญนี้ให้ฟ้าคำรนหรือฟ้าพยับหรือฟ้าลั่น คนใดคนหนึ่ง เจ้าจะรับทำงานสำคัญนี้ได้ไหม
เจ้าทาสหนุ่มนิ่งอึ้งไปสักครู่ ข้าแต่ท่านเกรียงศักดิ์ ข้ารู้สึกว่า ข้าจะต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิต ในการที่จะไปติดต่อกับขุนพลทั้งสาม เพราะข้าทราบว่า ท่านเดชณรงค์คอยขัดขวางการติดต่อระหว่างคนในวังกับขุนศึกทั้งสาม นายแพทย์หลวงยิ้มให้เจ้าทาสหนุ่ม
ถูกแล้ว เจ้าอาจจะต้องเสี่ยงภัยอันตราย แต่ว่า ข้าเชื่อความสามารถของเจ้าว่า เจ้าจะต้องทำงานให้ข้าสำเร็จ รีบเดินทางไปเดี๋ยวนี้ จงขับม้าของเจ้าลัดป่า อย่าเลียบริมแม่น้ำเป็นอันขาด
เจ้าทาสหนุ่มรับคำสั่งผู้เป็นนาย และลุกขึ้นเดินออกไปจากห้องของนายแพทย์หลวง เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปยังหุบเขาผาชะโงก ซึ่งอยู่ไกลจากสิคิรินนครประมาณสิบไมล์ ในชั่วโมงนั้นเอง ท่ามกลางความมืดที่มีแต่แสงดาวระยิบระยับ ม้าตัวหนึ่งควบขับมาตามทางหลวงอย่างรวดเร็ว ผู้ที่นั่งอยู่บนหลังม้าคือเจ้าทาสหนุ่มของนายแพทย์หลวงประจำพระองค์นั่นเอง ม้าตัวนั้นลัดเข้าป่าโปร่งแห่งหนึ่งเมื่อถึงทางสี่แพร่ง ความเร็วของม้าช้าลงบ้าง เจ้าทาสหนุ่มของเกรียงศักดิ์กำลังขับม้า มุ่งตรงไปยังหุบเขาผาชะโงก พอผ่านต้นไม้ต้นหนึ่ง ลูกธนูดอกหนึ่งก็แหวกอากาศวืด ถูกหน้าอกเจ้าทาสหนุ่มอย่างจัง เจ้าแห้วร้องอุทานสุดเสียง สะดุ้งเฮือกสุดตัว และแล้ว ร่างของเขาก็หล่นลงจากหลังม้าตัวนั้น เจ้าทาสหนุ่มจบชีวิตของเขาด้วยธนูดอกนี้ ชายฉกรรจ์ในเครื่องแบบทหารสามคน วิ่งตรงมาที่ร่างของเจ้าทาสหนุ่ม และช่วยกันค้นหาเอกสารสำคัญจนพบ จากนั้น ทหารของเดชณรงค์ก็กลับไปยังม้าของเขาที่ซ่อนไว้อย่างมิดชิด แล้วก็พากันควบม้ากลับเข้าไปในเมือง ในชั่วโมงเดียวกันนั่นเอง เกรียงศักดิ์แพทย์หลวงประจำพระองค์ก็ถูกจับกุมและนำไปขังไว้ยังคุกแห่งหนึ่ง ในเวลาไล่ๆกัน วิสรุตอำมาตย์ผู้เฒ่า ราชเลขานุการในพระองค์ของพระเจ้ากฤษณราช ก็ถูกจับอีกคนหนึ่ง พระเจ้ากฤษณราชทรงทราบข่าวว่า วิสรุตกับนายแพทย์หลวงถูกจับกุม และถูกทารุณกรรมด้วยการซ้อมอย่างยับเยิน พระองค์ก็เสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง พระอาการทรุดหนักลงทันที ตอนใกล้รุ่งสว่างของคืนวันนั้น พระเจ้ากฤษณราชก็สิ้นพระชน ท่ามกลางเสียงร่ำไห้พิลาปรำพันของนางข้าหลวง มหาดเล็ก และพระนางจันทรากับเจ้าหญิงมนทาวดี ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วสิคิรินนครในตอนเช้า พระเจ้าอยู่หัวสิ้นพระชนแล้ว บรรดาขุนนาง นายทหารทั้งหลาย ตลอดจนประชาราษฎร ต่างพากันเศร้าสลดใจไปตามกัน พอตะวันสาย สามทหารเสือปรากฏขึ้น ฟ้าคำรน ฟ้าพยับ และฟ้าลั่น ได้ควบขับม้าคู่ขาของเขา ผ่านประตูเมืองด้านตะวันออกเข้ามาในเมือง และตรงไปยังพระราชวังของพระเจ้ากฤษณราช แต่ประตูวังปิดสนิท มีทหารรักษาการอย่างแข็งแรง ซึ่งทหารยามเหล่านี้ ล้วนแต่เคยอยู่ในบังคับบัญชาของทักแกล้วทหารสามเกลอมาแล้ว ม้าทั้งสามตัวหยุดชะงัก ห่างจากประตูวังเล็กน้อย ใบหน้าของสามทหารเสือเคร่งเครียด ฟ้าคำรนร้องตะโกนบอกทหารยามคนหนึ่ง
ทหาร เปิดประตูวังออกเดี๋ยวนี้ ข้า อดีตขุนศึกของพระเจ้ากฤษณราช จะเข้าไปคำนับศพเพื่อแสดงความจงรักภักดีของข้า
นายทหารรักษาพระองค์คนหนึ่งเข้ามาหาสามทหารเสือ หยุดยืนเท้าตรง แล้วรายงานให้ทราบ
ท่านฟ้าคำรน ท่านฟ้าพยับและฟ้าลั่น ในฐานที่ท่านทั้งสามเคยเป็นผู้บังคับบัญชาของข้ามาแต่ก่อน ข้ายังคงเคารพนับถือท่านอยู่เสมอ แต่ท่านผู้สำเร็จราชการได้สั่งห้ามเด็ดขาด ไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเข้าไปในพระราชวัง พิธีอาบน้ำพระศพจะได้กระทำในตอนเย็นวันนี้ ซึ่งผู้มีเกียรติที่จะได้รดน้ำพระศพนั้น ต้องได้รับเชิญจากท่านผู้สำเร็จราชการ
ฟ้าคำรนมองดูนายทหารหนุ่มผู้นั้นแล้วกล่าวถามว่า
บอกข้าหน่อยอัศวะ ขณะนี้บัลลังก์ของพระเจ้ากฤษณราชยังว่างเปล่าอยู่ พระนางจันทราเป็นผู้รักษาราชการแทนในหลวงหรือยังไง
อัศวะนายทหารหนุ่มยิ้มให้ฟ้าคำรน
ข้าเป็นเพียงผู้น้อย ข้าไม่อาจจะทราบอะไรได้ในเรื่องที่เกี่ยวแก่ราชบัลลังก์ ข้าทราบแต่เพียงว่า ขณะนี้ ผู้บริหารศรีคิรินครคือท่านเดชณรงค์ ซึ่งมีอำนาจบังคับบัญชาทั้งทหารและพลเรือนโดยเด็ดขาดแต่ผู้เดียว
ฟ้าลั่นหันมาพูดกับฟ้าคำรนอย่างดุเดือด
ฟ้าคำรนเพื่อนข้า ไอเดชณรงค์จะต้องตั้งตัวเป็นกษัตริย์แน่นอน เอามันไอ้เพื่อนข้า เราสามคนบุกเข้าไปในวังให้มันฆ่าเราเสีย เราจะได้ไม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจแทนพระเจ้ากฤษณราชเจ้านายของเรา
ฟ้าพยับเม้มปากแน่นทำตาปริบๆมองดูฟ้าลั่น
อย่าวู่วามไปเลยฟ้าลั่นไอ้เพื่อนข้า เมื่อเราไม่มีโอกาสที่จะได้เยี่ยมพระศพของในหลวง เราก็กลับไปก่อนเถิด
สามทหารเสือต่างพากันชักม้ากลับ และควบม้าไปจากที่นั้น
วันคืนผ่านพ้นไปตามลำดับ เดชณรงค์กับบรรดาขุนนางนายทหารทั้งหลาย ซึ่งเป็นพรรคพวกของเดชณรงค์ ได้อัญเชิญเจ้าหญิงมณฑาวดีขึ้นครองราชสมบัติแทนเสด็จพ่อของพระองค์ แต่ก็มิได้มีการกระทำพิธีราชาภิเษก เจ้าหญิงมณฑาวดีเป็นกษัตริย์หุ่น ที่ถูกเดชณรงค์จับเชิด ให้ลงพระนามในประกาศ ปลดพวกขุนนางนายทหารที่มีความนิยมรักใคร่ในทะแกล้วทหารสามเกลอ และลงพระนามแต่งตั้งเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ให้พวกขุนนางนายทหารที่จงรักภักดีต่อเดชณรงค์ ความเดือดร้อนเริ่มเกิดขึ้นแก่ประชาชนสิคิรินนครแล้ว เจ้าหญิงมณฑาวดีได้ทรงออกกฎหมายรีดเงินภาษีอากรจากพ่อค้าวานิชโดยไม่ชอบธรรม ซึ่งเงินเหล่านี้ แทนที่จะเข้าท้องพระคลังหลวง กลับเข้ากระเป๋าของเดชณรงค์ ประชาราษฎรได้รับการกดขี่ข่มเหงจากพวกทหารของผู้สำเร็จราชการ มีการปล้นสะดม ฉุดคร่า อนาจาร และการใช้อำนาจไม่เป็นธรรมร้อยแปดพันประการ ทหารของเดชณรงค์เป็นอภิสิทธิชนที่อยู่เหนือกฎหมาย เมื่อราษฎรร้องเรียนกล่าวโทษ เดชณรงค์ก็ไม่กล้าลงโทษทหารในบังคับบัญชาของเขา เพราะทหารเหล่านี้เป็นเขี้ยวเล็บของเขานั่นเอง บ้านเมืองเกิดระส่ำระสาย แบ่งแยกออกเป็นหลายก๊กหลายเหล่า ซึ่งขณะนี้ สามทหารเสือของเรากำลังวางแผนการที่จะหักโค่นเดชณรงค์ผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ฟ้าคำรน ฟ้าพยับ และฟ้าลั่น ได้ซ่องสุมผู้คนและอาวุธไว้เป็นจำนวนมากมาย ทหารหลายคนแอบมาประชุมปรึกษาหารือกับสามทหารเสือบ่อยๆ เมื่อข่าวสิ้นพระชนของกษัตริย์กฤษณราช ตลอดจนความระส่ำระสายภายในสิคิรินนคร เพราะเดชณรงค์ได้ใช้อำนาจไม่เป็นธรรม ได้แพร่ไปยังเมืองต่างๆ กษัตริย์หนุ่มแห่งสินธุบุรี คือพระเจ้านรสิงห์ ก็ถือโอกาสยกกองทัพเคลื่อนพลตรงมายังสิคิรินนครโดยด่วน เมื่อนายด่านของสิคิรินนครนำข่าวศึกมาบอกเดชณรงค์ ท่านผู้สำเร็จราชการก็ตกใจ รีบสั่งให้เจ้าหน้าที่ออกไปเป่าร้อง กวาดต้อนประชาชนชาวสิคิรินนครที่อยู่นอกเมืองให้เข้ามาในเมือง เพื่อจะให้เข้าร่วมมือกันทำการสู้รบกับกองทัพอันมหาศาลของกษัตริย์นรสิงห์ ในฐานที่สามทหารเสือของเราเป็นราษฎร คือพลเมืองของสิคิรินนคร ฟ้าคำรน ฟ้าพยับ และฟ้าลั่น จึงต้องอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองสิคิรินนคร ตามคำสั่ง ซึ่งช่วยให้มีโอกาสทำการหักโค่นเดชณรงค์ได้มากขึ้น ก่อนที่กองทัพของพระเจ้านรสิงห์จะเข้าล้อมนครสิคิรินนคร ประตูเมืองทั้งสี่ด้านก็ปิดตาย ไม่ยอมให้ผู้ใดเข้าออกอีกแล้ว เดชณรงค์ทำหน้าที่เป็นจอมทัพ และจัดเตรียมกองทัพต่อสู้กับพระเจ้านรสิงห์ไว้อย่างพรักพร้อม ทหารแห่งสิคิรินนครได้ขึ้นประจำรักษาหน้าที่บนกำแพงเมือง ตลอดจนค่ายคูประตูหอรบ เมื่อกองทัพอันมหาศาลของพระเจ้านรสิงห์เคลื่อนมาถึง กษัตริย์สินธุบุรีก็สั่งให้ตั้งค่ายล้อมเมืองไว้อย่างหนาแน่น พระเจ้านรสิงห์เจ็บพระทัยมานานแล้ว เมื่อครั้งพระเจ้ากฤษณราชยังดำรงพระชนอยู่ สินธุบุรีนั้นมีสภาพคล้ายกับเป็นเมืองขึ้นของสิคิรินนคร พระเจ้ากฤษณราชเคยขอเสบียงอาหาร ขอช้าง ม้า โคกระบือ จากพระเจ้านรสิงห์อยู่เนืองๆ ซึ่งกษัตริย์หนุ่มนรสิงห์ จำต้องยอมตกเป็นเบี้ยล่าง เนื่องจากทรงทราบดีว่า แสนยานุภาพของสิคิรินนครนั้น ใหญ่ยิ่งกว่ากองทัพของพระองค์ นอกจากมีทหารที่ชำนาญในการรบแล้ว ยังมีสามขุนศึกที่มีฝีมือรบอย่างยอดเยี่ยม บัดนี้กษัตริย์นรสิงห์ทรงทราบข่าวแน่นอนแล้วว่า พระเจ้ากฤษณราชสิ้นพระชน เจ้าหญิงมณฑาวดีได้เป็นกษัตริย์แทนเสด็จพ่อ อำนาจอันสูงสุดตกอยู่ในกำมือของเดชณรงค์แต่ผู้เดียว เดชณรงค์ได้สั่งปลดสามขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่ ออกจากราชการแล้ว บ้านเมืองกำลังระส่ำระสาย เพราะเดชณรงค์ใช้อำนาจไม่เป็นธรรมปกครองชาวสิคิรินนคร อันเป็นเหตุให้ชาวสิคิรินนครจำนวนหนึ่ง ได้พากันอพยพไปตั้งถิ่นฐาน ทำมาหากินอยู่ที่สินธุบุรี กษัตริย์นรสิงห์จึงถือโอกาสยกกองทัพของพระองค์มาตีเมืองสิคิรินนคร เพื่อหวังจะได้เป็นเมืองขึ้น และแผ่กฤษดานุภาพของพระองค์ กองทัพของสินธุบุรีตั้งล้อมเมืองอยู่ได้ครบห้าวัน กษัตริย์นรสิงห์ก็ยกพลเข้าโจมตีสิคิรินนคร ในตอนรุ่งอรุณของวันหนึ่ง ขณะที่ท้องฟ้าเพิ่งจะเริ่มสาง เสียงโห่ร้องของทวยหารกึกก้องอยู่ตลอดเวลา ทหารของสินธุบุรีใช้บันไดพาดปีนกำแพงปล้นเมือง ทหารของสิคิรินนครได้ต่อสู้อย่างดุเดือด ระดมยิงธนูลงไปราวกับหาฝน บ้างก็ใช้น้ำร้อนและกรวดทรายทำลายข้าศึก ขุนพลของกษัตริย์นรสิงห์พยายามใส่ช้างเข้าทลายประตูเมือง แต่แล้วก็ต้องล่าถอยออกมา เพราะทหารสิคิรินนครสามารถป้องกันไว้ได้ จากเช้าจนกระทั่งบ่าย กองทัพของสินธุบุรีไม่สามารถจะหักเอาเมืองได้ ก็ล่าถอยกลับเข้าค่าย ทันใดนั้นเอง เดชณรงค์ก็ส่งกองทหารม้า สองพัน คนออกโจมตีข้าศึก ขุนพลของกษัตริย์นรสิงห์ได้นำทหารเข้าสู้รบอย่างองอาจ นายทหารม้าของเดชณรงค์ถูกฆ่าตายหลายคน กองทหารม้าแตกพ่ายกลับเข้ามาในเมืองโดยไม่เป็นขบวน เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ